วันนี้จะขอกล่าวถึงการทำบุญปล่อยสัตว์อย่างถูกวิธีในสัตว์3ชนิดนี้ มีเด็กชายผู้หนึ่ง ได้เห็นผู้ใจบุญ ได้นำปลาไหลกับเต่ามาปล่อย ลอยคออยู่ริมตลิ่งปูนของวัด ก็อดเวทนาเต่ากับปลาไหลพวกนั้นไม่ได้ เต่าก็ว่ายน้ำเหยงเหยง เต่าตาตัวน้อยคงว่ายอยู่นาน หาฝั่งไม่เจอ พอวางลง จึงไม่เดินไปไหน นิ่งอยู่เป็นนานสองนาน ส่วนปลาไหลเองก็นิ่ง ตัวตรงตั้งฉากกับน้ำ อยู่ริมตลิ่งไม่รู้เป็นหรือตาย รู้แต่ว่าตรงนี้น่ะ ไม่ใช่ที่ของมันแน่ๆ ถัดไปก็ยังมีกบน้อย 4-5 ตัว อยู่ริมตลิ่งเช่นกัน ทำหน้ามึนๆงงๆ ไม่รู้จะไปต่อที่ไหน เพราะมีแต่ปูน ไม่มีดินมีโคลน ให้มุดน่าสงสาร วันนี้จึงอยากขอทุกท่าน ช่วยกันบอกต่อไปยังคนที่อยากปล่อยสัตว์ ไม่ว่าจะอยากให้พวกเขาได้เป็นอิสระ หรือปล่อยเพื่อเป็นการช่วยเหลือตัวเอง สะเดาะเคราะห์ให้กับตัวเองก็ตามที กรุณาปล่อยอย่างถูกวิธี ปล่อยให้ถูกที่ถูกเวลา ถูกธรรมชาติที่เขาจะได้สามารถมีใจ และหากินอย่างเป็นปกติสุข จากได้บุญมากขึ้นไปอีกหลายเท่า การปล่อยเต่า ว่ากันว่า เพื่อสะเดาะเคราะห์ให้คนที่เจ็บไข้ได้ป่วย หายวันหายคืน และมีอายุมั่นขวัญยืน จะช่วยให้มีโชคลาภ เนื่องจากพระโพธิสัตว์เคยเสวยชาติเป็นเต่า เต่าจึงเป็นสัญลักษณ์ของความมีอายุยืนยาว ความมั่นคงและโชคลาภ การปล่อยเต่า ไม่ควรปล่อยในที่ที่มีกระแสน้ำไหลแรงๆ ควรเป็นที่ที่น้ำค่อนข้างนิ่ง ดินแฉะๆ เพราะเต่า ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ในกระแสน้ำแรงๆได้ เท่ากับเราทำบาปมากกว่าทำบุญ การปล่อยปลาไหล เพื่อการดำเนินชีวิตทุกอย่างราบรื่น พ้นจากอุปสรรคมุ่งสู่จุดหมายได้อย่างรวดเร็ว การงานราบรื่น การเงินจะรุ่งเรือง ให้นำปลาไหลไปปล่อยลงน้ำที่มีดินแฉะๆ และน้ำไหลไม่แรงนัก เช่นห้วยท้องสวนท้องนา เพราะเขาจะได้ดำรงชีวิตรอด การปล่อยปลาไหลบริเวณแม่น้ำหน้าวัดนั้น อาจไม่ได้ช่วยชีวิตสัตว์หรือได้บุญจริง จากธรรมชาติของปลาไหล ชอบอยู่บริเวณลำห้วย หนองน้ำคลองบึง ที่มีดินโคลนดินเลนให้มุด นอกจากนี้ยังชอบสภาพน้ำนิ่งๆ ไม่ไหลแรงมาก ดังนั้นเมื่อคนซื้อปลาไหลหน้าวัดแล้ว ปล่อยทิ้งลงกลางแม่น้ำ ปลาไหลจะอยู่นิ่งเพราะความทน ความแรงของกระแสน้ำไม่ไหว แล้วก็พยายามว่ายหลบมายังริมตลิ่ง สุดท้ายก็โดนกลุ่มพ่อค้าจับมาขายน้ำซ้ำใหม่ ได้อย่างง่ายดาย การปล่อยกบ2 ตัว เพื่อให้เคราะห์กรรมที่เกิดจากคู่ครองให้หมดสิ้นไป ปล่อยกบ5 ตัว เป็นการอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร ช่วยให้พ้นวิบากกรรมเก่า เพราะกบเป็นสัตว์จำศีล ขอตัดเวรเคราะห์กรรมทั้งหลายที่เคยสร้างไว้ต่อกัน กบก็คล้ายกับปลาไหลค่ะ ธรรมชาติจะอยู่ตามคูคลองหนองบึง ขุดกรูอยู่ตามท้องนา ตามดินโคลน สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ทำกรรมอันใดไว้ ย่อมได้รับผลของกรรมนั้น ทางที่ดีและไม่ดี สิ่งที่ผ่านมาแล้วพระพุทธองค์ท่าน ไม่ให้คิดถึงเพราะเราย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ อนาคตก็เป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ท่านไม่ให้เราวิตกกังวล ปัจจุบันกรรมนี่แหละที่เราต้องให้ความสำคัญ มีสติงดเว้นจากการเบียดเบียน ไม่ทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อน ทางกายวาจาและใจ สร้างเหตุดีไว้ นับตั้งแต่ปัจจุบันนี้เดี๋ยวนี้ ผลในอนาคตย่อมดีอย่างแน่นอน การแก้กรรมไม่มีในพระพุทธศาสนา สิ่งที่สามารถทำได้ก็คือการแก้ไข พฤติกรรมของตัวเราเอง อย่าลืมวันปลอดนรกกาล วันขึ้น14ค่ำวันขึ้น15ค่ำ วันแรม1ค่ำเดือน8อย่าลืมทำบุญให้ญาติญาติ วันปลอดนรกกาลเจ้าหน้าที่นรก ปิดหยุดงาน3 วัน เมื่อครั้งที่เป็นพยาธิท่านบอกว่าวันนี้ ผมปลอดภาระนรกกาลครับ รู้จักนรกกาลไหม อย่างคนรับราชการท่านบอกว่าวันนี้หยุดราชการ ที่นั่นเขาก็ปลอดนรกกาล และถามว่าลุงปลอดกี่วันล่ะ ท่านบอกปลอด3 วัน คือวันขึ้น14ค่ำวันขึ้น15ค่ำกับวันแรม1ค่ำก็เลยถามไปว่าปีหนึ่งนะมีการปลอดกี่ครั้ง ท่านบอก4 ครั้ง ก็มีวันเข้าพรรษา วันออกพรรษา วันมาฆบูชา และวันวิสาขบูชา หมายความว่าไม่มีการสอบสวนกัน ถามท่านว่า ถ้าลุงไม่มีการสอบสวน ก็แสดงว่าผู้ที่ตายยังเรียกว่าสัตว์นรกไม่ได้ เพราะเขายังไม่แน่ว่าผิดหรือไม่ผิด ฉะนั้นผู้ที่รอการสอบสวน ลุงเขาปล่อยเป็นอิสระใช่ไหม ท่านก็บอกว่าใช่ คำว่าปล่อยนะ ไม่ถูกนะ เพราะทุกคนเขาเป็นอิสระหมด ไม่ถือว่าเป็นนักโทษ แต่ว่าเท่าที่เขาไปรวมอยู่ที่นั่น เขาทราบว่าจะมีคนสักคนหนึ่งคอยช่วยเหลือเขาไม่ให้ลงนรก เขาไปรอการสอบสวน เราไม่สอบสวนเขาก็ไปตามเรื่องของเขา ไปหาญาติ ก็เลยถามว่า ในขณะที่เขาออกมาได้อย่างนั้น และถ้าญาติเขาจะบำเพ็ญกุศลให้จะได้ไหม ท่านก็บอกว่าถ้าญาติฉลาดทุกคนได้หมด แต่ก็ไม่ต้องลงนรก ถามว่าทำยังไง ท่านบอกว่าทำบุญอุทิศเฉพาะ ออกชื่อตรงคนนั้นเลย แต่มันก็ไม่แน่นัก บางทีบาปหนา บางทีไม่ได้รับ ท่านบอกให้ฝากพยายมว่า การอุทิศส่วนกุศลคราวนี้ ถ้าบุคคลนั้นไม่ได้รับ ขอฝากพยายมไว้ด้วย ถ้าพบคนนี้เมื่อไร ก็บอกให้เขาโมทนาทันที ถ้าเข้าผ่านสังคมผม ผมจะบอกให้เขาโมทนาทันที ไปทัวร์นรกกันมาแล้ว เรามาลองขึ้นสวรรค์กันดูบ้าง อยากให้ทุกท่านฟังจนจบ ดีมากๆเลยค่ะ คำถามถึงเทวดา พญานาค พระภูมิเจ้าที่ สัตว์เดรัจฉาน เปรต สัตว์ในนรกและมนุษย์ คำถามเดียวกัน แต่ต่างวาระต่างคำตอบต่างภพภูมิ ต่างความคิด ต่างการกระทำ และต่างจุดมุ่งหมาย คำถามนี้คือ ถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์ อยากจะทำอะไร ถามเทวดาก่อนเลย เทวดาตอบว่า เราจะพิจารณาธรรม เพราะมนุษย์มีกายสังขาร ที่เหมาะกับการพิจารณาธรรมมาก ร่างกายของมนุษย์นั้น เป็นเครื่องมือที่ใช้พิจารณาธรรมได้ดีที่สุด น่าอิจฉาพวกมนุษย์จริงๆ ถามพญานาคต่อ พญานาคก็ตอบว่า ถ้าเราได้เกิดเป็นมนุษย์ เราก็บวชสิ ถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์เราจะบวช เป็นพญานาคมีฤทธิ์มากก็จริง แต่บวชไม่ได้พ้นทุกข์ไม่ได้ ไม่เหมือนมนุษย์ พระพุทธเจ้าไม่อนุญาตให้นาคบวช แต่มนุษย์บวชได้ มนุษย์สร้างบุญใหญ่ไปสวรรค์ชั้นสูง ไปแดนนิพพานได้แสนประเสริฐ ถามต่อ ถามพระภูมิเจ้าที่ ว่าถ้าเกิดเป็นมนุษย์อยากจะเป็นอะไร อยากจะทำอะไร พระภูมิเจ้าที่ก็ตอบว่า ถ้าเราได้เกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งคราวนี้ เราจะไปทำบุญใส่บาตรทุกวัน ไม่ต้องมานั่งรอคนอุทิศส่วนกุศลมาให้เราอีก ไปทำเองดีกว่า เพิ่มบารมีได้เร็วดี ถามสัตว์เดรัจฉาน เดรัจฉานก็ตอบว่าถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์ เราจะสงเคราะห์สัตว์ตัวอื่นๆเป็นสัตว์นั้นทุกข์มาก พูดก็ไม่ได้คิดอะไรฉลาดฉลาดก็ไม่ได้ เป็นมนุษย์มีสมองมีปัญญา เราจะใช้ปัญญาของมนุษย์ ทำให้ตัวเองไม่ต้องมาเป็นสัตว์อีกต่อไป ถามเปรตบ้าง เปรตก็ตอบว่า เราไม่อยากมีหน้าตาน่าเกลียด ไม่อยากมีปากเท่ารูเข็ม มีรูปร่างสูงเหมือนต้นตาล ถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์เราจะถือศีล เราจะไม่ต้องมาเป็นเปรตผู้หิวโหย อดอดอยากอยากทนทุกข์ทรมานแบบนี้ และสุดท้าย ก็ถามสัตว์นรกไป สัตว์นรกในอเวจีก็ตอบว่า ถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์นะเหรอ เราจะทำความดี จะไม่ผิดศีลห้าอีก จะปฏิบัติธรรม เพราะนรกน่ะมันร้อน มันโหดร้าย อยู่แล้วก็มีแต่ความเจ็บปวดทุรนทุราย ถ้ามีโอกาสอีกครั้ง เราจะไม่ทำเลว เราจะไม่อยากทรมาน ไม่อยากได้ชื่อว่า เป็นสัตว์นรกอีกต่อไป แต่เมื่อถามคำถามเดียวกัน มนุษย์ตอบว่า อยากสมหวังรัก อยากรวย อยากมีตำแหน่งสูงสูง อยากมีอำนาจ แม้ต้องผิดศีล ทำร้ายใครก็จะทำ อนิจจาใครหนอน่าสงสารที่สุด มนุษย์ผู้ที่อยากแต่ทรัพย์ สมบัติภายนอก ที่ยึดถือได้ชั่วคราว ทั้งที่มีโอกาสจะทำบุญกุศล มากกว่าเพื่อนไหนๆ ทำให้มีอริยทรัพย์คือ ทรัพย์อันประเสริฐเป็นของติดตัวไปทุกภพภูมิ อยู่ภายในใจ มีเจ็ดสิ่งคือ ศรัทธา ศีล หิริ โอตตัปปะ พาหุสัจจะ จาคะ และปัญญา ฟังกี่ครั้งจะรู้ว่ามันดีมาก ขอขอบคุณบทความ ขอบคุณที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ค่ะ